ออกร้านสองวันนี้พี่ขวัญจัดให้เหลือหกแสนพอค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจนะคะ วันนี้เจอกับรถหายาก Nissan Urvan นะคะ กับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้บอกแล้ว รถสวยๆต้องมาจอดอยู่ตรงนี้นะคะ ป้ายฟ้าแท้ตั้งแต่กำเนิดนะคะ หน้าใหม่ หน้าใหม่ชนโชว์รูมป้ายแดงเลยค่ะ หน้าใหม่ชนโชว์รูมป้ายแดงเลยค่ะ แต่รถพี่ขวัญใหม่มาก มาดูคอที่ทุกคนคิดว่าแบบว่า พี่อันนี้รถมือสองเหรอ ใส่ป้ายแดงเข้าไปมันก็คือป้ายแดงเลยล่ะค่ะ คุณลูกค้าคะคันนี้สภาพเยี่ยมสภาพดีมากๆนะคะ ให้เลยนะคะ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ไปเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นรถมือสองพอ เพราะคันนี้นะ สวยตั้งแต่เกิดมาเลยอะรถมือเดียวออกป้ายแดงค่ะ รถมือเดียวออกป้ายแดงตอนนี้มาจอดอยู่หน้ากฤษฎากู๊ดคาร์กับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้แล้ว ราคาเปิดไปเลยไม่ต้องมีกั๊กค่ะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ Nissan Urvan NV สามร้อยห้าสิบ เครื่อง สองพันห้า สีขาวสวยสีสวยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ดอกเบี้ย ไปเลยค่ะ สองจุดเก้าเก้า จ้า คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ อยู่ประมาณ หมื่นสองพัน สวยมากค่ะน้องนุค่ะ ถ่ายให้ลูกค้าดูเลยว่า โคมไฟที่บอกว่าแพงนักแพงหนา แต่ไม่มีตำหนิเลย สวยนักสวยหนา ไม่มีตำหนิเลย เพราะ Nissan Urvan เนี่ย เวลาเขาให้อะไรมา ออปชั่นอะไรมาเขาจะให้เต็ม เต็มมากคุณดูโครเมียมสิ โครเมียมแบบนี้ออกแบบก็แพง ให้เต็มลำเลยนะคะ สัญลักษณ์นิสสันของเขานะคะ คุณลูกค้าขา หน้านี้คือหน้าใหม่ หน้านี้คือหน้าใหม่ค่ะนะคะ มันมีโฉมนะ ดูดีๆนะ อยู่กับพี่ขวัญณนาทีนี้ อยู่กับพี่ขวัญณวันนี้คือป้ายฟ้าแท้หน้าใหม่โฉมชนโชว์รูมป้ายแดงเลย เอ็น วี สามร้อยห้าสิบ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ดอกเบี้ยถูกกว่าป้ายแดงค่ะ ดอกเบี้ยพี่ขวัญ สองจุด เก้าเก้า สองจุดเจ็ดเก้า มารับไปครอบครองกันเลยค่ะ ค่ะนะคะ กระจกมองข้างนะคะ โครเมียม นี่ออกแบบโดยมีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะโดยปกติรถทั่วไปจะออกแบบไฟเลี้ยวไว้ตรงมุมนี้ นะคะ แต่อันนี้ให้เพิ่มมาเลยค่ะ ให้เพิ่มมาเลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะทันสมัยเยอะขึ้นนะคะ คุณลูกค้ามองเห็นชัดขึ้น ด้านในนะคะคันนี้นะเดี๋ยวพี่ขวัญนะคะรถเพิ่งเข้านะคะคันนี้นะลูกค้าขาด้านในนะคะพี่ขวัญบอกเลยเบาะ standard มาจากป้ายแดงคอนโซลคอนโซลคุณลูกค้าขาไม่มีขาดเลยคอนโซลไม่มีแตกเลยนะคะคันนี้สวยเดิมมาจากป้ายแดงเลยค่ะนะคะนี่เลย เพจเดิมๆเลยนะคะ สัญลักษณ์อะไรที่เขายังอยู่ก็ยัง เดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าวค่ะคุณลูกค้าค่ะเจ้าของเดิมปูพื้นมาให้เรียบร้อยนะคะพร้อมเบาะนะคะคุณลูกค้าค่ะพร้อมเบาะสามแถว standard มาให้เลยนะคะพร้อมเบาะสามแถวตรวจโอนได้เลยหรือลูกค้าบางคนอาจจะเอาไปทำรถบ้านรถแคมปิ้งนะคะได้ปูพื้นได้แล้วได้เบาะแล้วนะคะลูกค้าขับอย่างเดียวขับอย่างเดียวไปเลยค่ะเพราะรถคันนี้ใหม่มากจริงๆเพดานด้านบนนะคะคันนี้นะพี่ขวัญแจ้งนิดนึงข้อดีของ Nissan Urvan คืออะไรแอร์ค่ะ แอร์เขาจะมีคนละช่องคนละช่องแตกต่างจากคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ต้องแย่งกันนิดนึงแต่ Nissan Urvan มีทุกช่องหนึ่ง สองคนหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องตรงหน้า ห้า หก เจ็ดคนนั่งหลัง เป็นไงคะแปะให้ให้เหลือเหลือคนนั่งอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยรางแอร์เลยคอมแอร์เอ่ยบอกเลยว่านิสสันเย็นเจี๊ยบค่ะเตรียมผ้าห่มได้เลยนะจ๊ะอ่าสวย ประตูแน่นตึกเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสีสวย ขนาดช่างมาดูนะคะบอกว่าเฮ้ยพี่ขวัญคันนี้ สวยกว่าทุกคันที่เข้ามาเลยนะ พี่ขวัญคันนี้ดูใหม่กว่าทุกคันที่เข้ามาเลยค่ะบางรอบคันเลยค่ะสวยรอบคันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะคันนี้เข้ามาเลยค่ะ ให้บางๆมารอบคันเลยแล้วมาดูไฟบ้านท้ายนะคะไฟนะคะคุณลูกค้าไม่มีรอยแตกด้านในไม่มีน้ำไปหล่อเลี้ยงกันไม่มีแหละหยอกล้อกันข้างในเหมือนที่พี่ขวัญบอกนะคะสวยมากใหม่มากค่ะนะคะแล้วก็ทำไมพี่ขวัญถึงชี้ไฟเพราะถ้าไฟแตกหรือเปลี่ยนมาตัวนี้ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะมีมีทำให้เรารู้สึกว่า รถไม่สวยหรือรถอะไรนะคะมีจุดด้อยของเขาแต่อันนี้สวยจริงนะ นี่ตัวหนังสือนี้ก็สำคัญ อยู่ครบหมดบางคัน
เสียงสะดุดไปเสียงสะดุด
บางคัน ตัวหนังสือหายต้องไปตามหาซื้อแต่นี่เดิมๆมาจากเจ้าของเดิมเลย
ลูกค้าถามว่าอ่าเออแวนสามารถทำฟรีดาวน์ได้ไหมครับผม
ฟรีดาวได้ค่ะเหลือเงินด้วยฟรีดาวได้เหลือเงินด้วยนะคะฟรีดาวได้เหลือเงินด้วยดอกเบี้ยพิเศษด้วยจ้ะนะคะเพราะรถคันนี้ทำไมถึงได้ฟรีดาว ทำไมถึงได้ดอกเบี้ยพิเศษเพราะมันไม่เคยเปลี่ยนป้ายมาก่อนค่ะ เพราะไม่เคยเปลี่ยนป้ายมาก่อนค่ะระวังรถนะหนู
ครับผม
นะคะเป็นป้าย ฟ้าตั้งแต่เกิด นะคะแล้วเบาะเขาเป็นเบาะของพิพัฒน์พงษ์การช่างเขารู้จักกันดี เบาะด้านในคือพิพัฒน์พงษ์การช่างเขารู้กันดี นะคะ เดี๋ยวกันนะคะ วันนี้ลูกค้าออกว่าออกรถเยอะอุ้ยเนี่ย มันดีดี ถ้ารถมันรู้สึกดีมันจะดีไปหมดเลยนะคะ ลูกค้านะคะเนี่ยค่ะที่พี่ขวัญบอกเป็นเบาะของพิพัฒน์พงษ์การช่างนะคะ ก็คือเบาะ standard ส่วนมากรถ Urvan เขาจะใช้แบบนี้กัน แล้วแอร์ที่พี่ขวัญบอกเห็นไหม
อ่าทุกที่นั่ง
ทุกที่นั่ง ทุกอณูขนนั่งไปเลยแอร์เย็นเจี๊ยบนะคะ และข้อที่ให้มาอีกของ Urvan ก็คือมีบันไดเหยียบขึ้นตรงนี้เพื่อ เพื่อเก็บของสัมภาระนะคะ หรือว่าเปิดไฟปิดไฟหรือว่าทำกิจกรรมอยู่ที่ไม่ต้องใช้ความสูงพี่ขวัญเนี่ยชอบ เพราะพี่ขวัญเตี้ย พี่ขวัญชอบเพราะมีบันไดขึ้นนะ
อันนี้อันนี้ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัว
อันนี้ส่วนตัวนะคะ
อันนี้ส่วนตัว
แล้วก็ฝาเนี่ยก็ไม่สูงมาก
อ่า
นะคะ Urvan เขาจะออกแบบว่าอเนกประสงค์นะ
อ่า
ถ้าติดได้ติดแล้วแล้วเนี่ย มาเลย และสิ่งสำคัญที่รถตู้ส่วนใหญ่จะหายไปเลย แล้วก็ หาของมาใส่ยากก็คือตัวนี้ค่ะน้อง กระจับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง
อ่า
อ๋อแต่นี่อยู่ครบของแท้อยู่ครบ ติดตั้งเรียบร้อยนะคะ safety ปลอดภัยเนี่ยค่ะ มีไฟ ดวงที่สามด้านบนนะคะคันนี้นะโครเมียมเงามาก คุณลูกค้าไม่มีรอยสนิมเลยโครเมียมโครเมียมเนี่ยค่ะ เงามากไม่มีสนิมเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้โลโก้ไม่ต้องไปหาของใหม่มันใหม่ค่ะ ถ้าไม่ใหม่อย่างนี้รถเข้าใหม่มาอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้าขานะคะคันนี้นะคะ Nissan Urvan ค่ะ เอ็น วี สามร้อยห้าสิบนะคะ คันนี้ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าคุณได้ดอกเบี้ยพิเศษ คุณผ่อนเพียง หมื่นสองพัน เท่านั้นเอง หมดนะคะ เลย นี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นนะคะ
ได้ไหมได้ไหมขาสั้นอ่ะ
นิดนึง อะไรนะ ไม่ อันนี้ไม่สองแสน ไม่เยอะ ไม่สองแสนไม่เยอะค่ะ คุณลูกค้าหารเฉลี่ยดูแล้วก็พี่ขวัญบอกแล้วว่ารถ Nissan Urvan เป็นรถที่ แอร์เย็นมากๆเนี่ยค่ะ นี่ตากล้องซูมซูมให้ลูกค้าเย็นข้างในดิ
อ่ะได้เหรอพี่
<laughs>
นี่ดูผมไงดูผมพี่ขวัญเนี่ยปิวเนี่ยเออ
อ๋อเนี่ยค่ะ นะคะ คอมแอร์ตู้แอร์ของนิสสันนะคะ บอกเลยว่า นิสสันนะคะ บอกเลยว่าแอร์เย็นจริงๆ ที่พี่ขวัญบอกว่าใครกลัวแอร์ไม่เย็นซื้อรถสมัยนี้เป็นไงน้องนุอากาศเมืองไทย สี่สิบ กว่า
อ่า
อะไรที่สิ่งสำคัญของการขับรถ
แอร์
แอร์
แอร์เย็นเพลงเพราะ
แอร์เย็นเพลงเพราะ
อ่า
ถ้าคุณซื้อรถแอร์ไม่เย็นคุณมีสิทธิ์เลิกกับเมียเลยนะ
อ่า
ร้อนไงคะ พอร้อนอารมณ์มันก็ร้อนนะ
อืม
แต่ถ้าแอร์เย็นเพลงเพราะช่วงล่างดีรถใหม่นะ ขับชิวๆกับภรรยาอุ้ยมีความสุขพี่ขวัญแอร์เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะน้องนุ ไม่อยากลงเลยอ่ะ แอร์เย็นจริงๆนะคะ โอเคค่ะนะคะ
ลงดีๆนะ
พี่ขวัญก็ชอบลงอย่างเงี้ย ค่ะนะคะ confirm อีกรอบนะคะเสาร์อาทิตย์นี้นะคะเรามีงานอะไรคะเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ทีนี้เหรอ
ฮะ อาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วโหน้องหนู อาทิตย์ที่ ที่ เชิญนะคะใครจองรถ Nissan Urvan คันนี้ก็พี่ขวัญคุณได้ร่มสวยๆของกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะเอาไว้กลางแดดกลางฝนกลางลมเลยนะคะคุณขาฝนไม่ต้องตกค่ะ คุณต้องกางร่มค่ะมลภาวะกว่าจะถึงเรามันจะได้โดนร่มก่อนนะคะร่มของกฤษฎากู๊ดคาร์สวยมากสวยจริงๆค่ะนะคะใครได้คลองนี่พี่ขวัญบอกเลยนะอุ๊ยไม่ ไหนไม่มีขายนะ ถามก็ไม่มีขายนะคะเอาไว้แจกเฉพาะลูกค้ากฤษฎาคานะคะและเสาร์อาทิตย์นี้มีอะไรอีกจองเพียง น่าจะห้าสิบบาทอะ
เริ่มต้นห้าสิบ
เริ่มต้นห้าสิบเอาไปห้าสิบ
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง
ห้าสิบพอ สูงสุดร้อยห้าสิบ นะคะสูงสุดร้อยห้าสิบพี่ห้าสิบบาทจองรถได้เหรอจองได้คุณถือแบงค์ห้าสิบมาค่ะคุณเก้าสิบเก้าบาทมาค่ะร้อยห้าสิบมาค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมีเทศกาลตักไข่ปลา นะคะพาลูกพาหลานนะคะจูงมือลูกจูงมือหลานจูงมือแฟนจูงมือพ่อจูงมือแม่มานะคะมาที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะคุณลูกค้าค่ะมาร่วมกิจกรรมกันแล้วพี่ขวัญบอกเลยว่าคุณมีแต่ได้กับได้นะไม่มีเสีย คุณมีแต่ได้กับได้ไม่มีเสียได้มีลุ้นรับทองมีลุ้นรับบัตรน้ำมัน ได้แน่ๆคือแจกร่มกับบ้านสวยๆมากี่คนมาดูกันมาจองกี่คันมาดูกันนะคะพี่ขวัญบอกแล้วว่ากฤษฎากู๊ดคาร์เนี่ย ตอบแทนลูกค้านะคะตอบคืนลูกค้าความสุขให้ลูกค้าแน่นอนแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเทศกาลอย่าลืมมาร่วมเทศกาลวันสงกรานต์กับพี่ขวัญนะคะวันที่หนึ่งวันที่สองนี้นะแล้วก็ถ้าจะร่วมธีมเลยใส่ชุดลายดอกมาเลยนะคะมาเที่ยวกันนะคะมาแบบชิลๆนะไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกลัวว่าเซลล์จะบังคับจอง ไม่ต้องกลัวค่ะมาด้วยความสุขของคุณเลยฉันอยากมาลองรถ Nissan Urvan กับคุณขวัญ ถือเงินมาเพียงเริ่มต้นห้าสิบบาทค่ะจองได้เลยแล้วถ้าคุณเครดิตดีว่าไงคะน้องโนะออกรถเลย ไม่มีใครจะจองวันวันงานไหมพี่ขวัญจะได้บิ้วรถรอเลยพี่ขวัญปล่อยรถให้เลยนะคะ ใครจองรถวันงาน รับรถได้เลยค่ะนะคะเทศกาลของเราไม่มีใครทำได้มีกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะรีบเลยนะหรือใครจะเช็คเครดิตตัวเองวันงานก็รีบถือบัตรประชาชนเลยจ้ะ บัตรประชาชนชัดๆมานะ ขอชัดๆมันเช็คได้เลยนะคะแล้วก็เริ่มต้นบัตรเงินจองห้าสิบบาทนะคะถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าพอแค่นั้นมาละค่ะแล้วก็อย่าลืมธีมงานสงกรานต์นะคะถ้ามีอะไรใส่มาใส่เลยนะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะมาร่วมสนุกกับเราที่กฤษฎาคุดค่ะมีของ ติดไม้ติดมือกลับบ้านกันทุกคนนะคะวันนี้พี่ขวัญฝากไว้ด้วยกับ Nissan Urvan ค่ะ
อย่าลืมเบอร์อย่าลืมเบอร์ยังไม่ให้เลย
ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะคะเบอร์พี่ขวัญนะคะ
อ่า
รถรุ่นนี้นะคะข้อดีของเขาเลยนะถูกกว่าป้ายแดงเกินครึ่ง
อ่าเอา
ครึ่งหนึ่งเลย
อ่า
ป้ายแดงล้านสองตอนนี้เหลือเพียง
หกแสน
หกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเกินครึ่ง คุณประหยัดไปครึ่งหนึ่งแล้วคุณไม่ต้องไปซื้อรถล้านกว่าบาท คุณเหลือเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทและที่น่าได้มากกว่านั้นคือดอกเบี้ย
อ่า
ดอกเบี้ยถูกกว่าป้ายแดงค่ะ
อ่า
เมื่อกี้ลูกค้าไปจองรถป้ายแดงเอาดอกเบี้ยมาให้ดูนู้รู้ไหม ถ้าสี่ปีเราดอกเบี้ยแค่ สองจุดเจ็ดเก้า ป้ายแดงเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
สามจุดเก้าเก้า ค่ะ
โอ้ยแพงกว่าเป็นบาทเลย
ลูกค้าบอกเอ้า แล้วทำไมต้อง แล้วทำไมต้องแพงกว่าอันนี้เราไม่ทราบนะคะขนาดเขาดาวแสนห้านะคันนี้ฟรีดาวไม่มีข้อแม้ค่ะฟรีดาวได้ดอกเบี้ยนั้นเลยไม่ต้องเหมือนป้ายแดงดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยดอกเบี้ยสามจุดกว่า คุณฟรีดาวคุณได้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า คุณฟรีดาวคุณได้ สองจุดเจ็ดเก้า จองเพียงห้าสิบบาทขึ้น credit score ดีพี่ขวัญประเมินรถกลับเลย อ่าขับรถกลับเลยค่ะนะคะ วันนี้โทรมาเลยค่ะ Nissan Urvan การันตีให้คุณเลยไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีล้างเล่มตัดต่อนะแล้วก็ที่แน่ๆค่ะคันนี้นะพี่ขวัญให้ขับฟรีอีกสามเดือนกันไปเลยวันนี้ฝากเบอร์ไว้หน่อยนะจ๊ะศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดอย่าลืมมาร่วมเทศกาลวันสงกรานต์วันที่หนึ่งวันที่สองกันสวัสดีค่ะ